ได้ข่าวว่าพี่เล่นเด็กปี2โชว์เด็กปี1เลยเหรอ
อ๋อ ไม่ขนาดนั้นหรอก พี่แค่สั่งสอนไอ้เด็กปี2ที่มันชอบรังแกเด็กปี1อ่ะก็แค่นั้น
ก็ว่าอยู่คนแบบพี่ ไม่น่าจะไปทำอะไรแบบเนี้ย
ทิน
ครับพี่
มานี่ นั่งก่อน
ครับครับครับ
เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จัก
ครับ
นี่ส้มปี3ช่างเซอร์เวย์ฉายาเขาละ ขาลุยตะกุยแหลก
โอ้ยพี่คิงจะมาตะกงลุยตะกุยแหลกอะไรเดี๋ยวก็กัดคอแม่งซะเลย
สวัสดีครับพี่ส้มครับ
สวัสดีจ้ะ
พี่นี่เก่งมากเลยนะครับเนี่ยเรียนพวกเขียนแบบเป็นด้วยอ่ะ
โอ้ พี่ก็เรียนตามพ่ออะแล้วเราอะทำไมมาเรียนช่างอะ
เอาจริงๆนะครับ ผมถนัดสายบัญชีมากกว่านะครับแต่ที่ผมมาเรียนเนี่ยก็เพราะว่าพ่ออยากให้เรียนนะครับ
อ๋อเรียนอะไรก็ดีเหมือนกันหมดแหละ ขอให้เราตั้งใจเรียนก็พอ
ครับพี่
ว่าแต่เราชื่ออะไรนะ
อ๋อ ชื่อโยธินครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
ไป